เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Enop Gamer นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่บทที่สี่นะคะ โดยมีบทที่สี่นี้คือต้องไปช่วย อ่าอะไรฮารุกะนะคะ ฮารุกะซึ่งเป็นเพื่อนของฟูยุฮิ อ่าในตอนที่สองเนาะ ที่ฟูยุฮิตอนแรกก็เราอุตส่าห์ช่วยมาได้แล้วแต่ ระหว่างทางนางแยกทางกับเรา แล้วนางก็โดนผีฆ่าตายกลายเป็นผีนะคะ เราต้องการตามหาฮิโซกะที่สอน วิธีต่างๆให้เรานะคะ ตอนนี้เรามาจะมาหาฮารุกะให้เจอนะคะ ฮารุกะ โอเค นี่นะคะ นี่คือรูปของฮารุกะนะคะ เราจะมาตามหานางนะคะ ซึ่งที่จริงนาง มาที่ภูเขาก่อนคนอื่นอีกอะ ก่อนที่ฟูยุฮิจะมาเนาะ อันนี้คือ Shadow Reading เนาะ ที่ฮิโซกะนะคะ ที่หายตัวไป ถ้าอยากรู้ว่าฮิโซกะเป็นใครให้ไปดูตอนที่หนึ่งเลยนะคะ ส่วนอยากรู้ว่าฟูยุฮิ ที่เป็นเพื่อนกับฮารุกะที่เรากำลังตามหาตอนนี้อยู่ไหนให้ไปดูตอนที่สองนะคะ อืมดูน้ำตกดิ อืม อ่า เมื่อกี้นางเดินเข้าไปในซอยนี้ แล้วก็เข้าซอยมาด้วย ตามตามไป จะตามแทร็ก นี้ไปนะคะ ตาม Shadow Reading ไปโอ้ยผี เห็นไหมเมื่อกี้ไฟสีแดง โอ้ย ผีเดินดินกินข้าวแกง แชร์ เราขอจังหวะสวยๆหน่อย อยากได้แบบ ห้าดวงแล้วก็มากกว่าห้าดวงก็ได้แล้วก็หลายๆคอมโบให้มันแบบ อืม อะไร อะไรอ่ะนี่เป็นวิธีแอบเข้า ภูเขาเฉยเลย นั่น ไปชาร์จพลังเฉย ผีมันฉลาดนะ ผีมันฉลาดนะมันรู้ว่าเราคิดว่า เราจะอันนี้มันเราจะฆ่ามันโดยให้มีมีวงกลมเยอะ ตอนที่วงกลมเยอะๆเนี่ย ผีมันจะ อ่า ผีมันจะไม่ยอมโจมตีเราค่ะ เพราะมันรู้ว่าเราจะเล่นจังหวะเคาน์เตอร์กับมัน รอจังหวะเอ้า อ่ะ ผมไม่ทันอ่ะ โอ้ย มันอันนี้ไงไฟห้าดวงมันไม่เข้าอ่ะ เราก็เลย ตอนนี้ ไอ้ลูกไฟกลมๆนั่นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้ ระยะหนึ่งจะกลับคืนเข้าสู่ร่างของ ผีตัวนั้นเนาะ เราพยายามล่อให้มันโจมตีเราแล้ว ไม่ยอมตีเรา เราให้เราตีจะดีๆ นี่ ไม่ยอมตี ปุ๊บ อ้าว อ้าวอุตส่าห์เก็บ นี่ทีเดียวตายเลยเหรอโอ้อุตส่าห์เก็บ คอมโบอยากคอมโบให้ได้เยอะๆจะได้แต้มเยอะนะคะ ยิ่งเราคอมโบ กับ อ่าผีอะหลายครั้งเราก็จะได้แต้มมาเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ แต้มนี้นะคะเอาไว้ซื้อชุดซื้ออะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้หูกระต่ายนี้ที่มีมาก็ซื้อมาด้วย คะแนนที่ได้จากผีต่างๆนะคะ Shadow Reading เราจะกดเป็นระยะระยะก็ได้นะคะ บางทีถ้าเรากดเป็นระยะ เราจะรู้ว่า เธอหรือแท็กแท็กที่เราตามหา มันจะแวะตรงไหนก่อนอะไรยังไงอย่างเงี้ย อาจจะเจอเหตุการณ์ที่แบบที่ว่าอย่างนี้ แบบได้ถ่ายรูป อดีตอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ อย่างนี้ต้นนะคะเมื่อกี้ ที่ออกมา แล้วก็จะได้เอกสารด้วย ฉันตื่นแล้วมา ฉันตื่นจากน้ำ ฉันอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันจริง นี่นางไปทางโน้นปะ มีผีกระโดดน้ำไม่ทันสักทีอ่ะไม่เคยทันเลย อืม ตอนแรกต้องเล็งจากด้านบนแล้วล่ะ อะไรทาง คิดไป ยังไง ไม่มีอะไร เราขอไปดูนะคะ จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วล่ะว่านี่เป็นทางตันเนาะ <laughs> ตาม Shadow Reading ไปเรื่อยๆ อ่า มีโน้ตตก โน้ตหรือของ ของน่าจะเป็น Purify นะคะ ของบางอย่างมันจะตกซ้ำๆอ่ะ อืม เอาลบก่อน โอ้ มีของด้วย อ๋อ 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 อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ อ่า เขาบอกว่า มีฆ่าตัวตาย แต่ที่จริงแล้ว เดี๋ยวเราจะรู้ ถ้า ถ้าจับทันนะ ผี ผีตัวนี้จับจังหวะได้ จับจังหวะที่ว่าจะจับครั้งสุดท้ายได้ยากมาก เอาละค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ตายได้ยังไงนะคะ ให้กลับไปดูในบทที่สองนะคะ ซึ่งบทที่สองนะคะ ก็คือผีตัวนี้ก็คือผีที่กระโดดภูเขาเนาะ แต่ที่จริงเธอไม่ได้กระโดดภูเขาตายค่ะ เธอไปเจอใส่ผีที่กระโดด ภูเขาตายอีกทีหนึ่ง เธอก็เลยวิ่งหนีค่ะ พอเธอวิ่งหนีเสร็จปุ๊บ เธอไปวิ่งหนีแล้วไป อ่า อยู่ อยู่ริมน้ำตกพอดีเลย แล้วผี อีกตัวหนึ่งที่กระโดดฆ่าตัวตายมาก่อนนั่นแหละ เอาเท้าเขาถีบ ผู้หญิงคนนี้ ลงน้ำตกอ่ะ นี่แหละค่ะ เป็นที่มาของที่ว่า อ่า ที่ว่าภูเขานี้เต็มไปด้วยการฆ่าตัวตาย ที่จริง มันไม่ใช่ว่าการฆ่าตัวเขาต้องการที่จะตายอะค่ะ มันคือผีที่ทำให้ พวกเขาต้องมาตายมาเป็นผีอยู่ที่นี่ เป็นผีสมัยโบราณเนาะ อือฮึ นี่คอมโบสองคอมโบสาม ตบมา ถ้าใครอยากดู อ่า สตอรี่ของผู้หญิงคนนี้นะคะ ไปดูบทที่สองเนาะ ตอนที่สู้กับนาง เรา เราได้อันนั้นมาละ เราได้วิดีโอของ นางมาแล้วนะคะ ว้ายไม่ได้ เราอยู่ใกล้ไป มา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  ตายแล้ว นางได้ตายแล้ว เราจะเก็บทันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ มาตกใส่หัวเรา เลือดลดเลย ช่างมันไม่เป็นไรค่ะ เราจะไปต่อ ไปเก็บเอกสารตรงนั้นนะคะ นี้คือแทร็กที่เราจะต้องตามไปเดินนำไปโน่นน่ะ เดี๋ยวเราเก็บเอกสารก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อย เปิดแทร็ก ครั้งนึง เปิด Shadow Reading อืม เพื่อตามแท็ก ว้าว ว้าว อันนี้คือผีตาบอดนะคะ สองตัวเลยอ่ะ ถ้าโจมตีมันมี สองอย่างนะคะ ตะปบซ้ายตะปบขวา อันนี้ก็ในที่มันมาอยู่ใกล้ๆเรา โอ้ยไม่โดน เออโดนอยู่เลย อ่า ว้าแยกทางกันละ เราต้องรวม เราต้องรวม เราจะได้แต้มไม่เยอะ ต้องรวมให้นาง รวมเป็นหนึ่ง เห็นไหมคะ ตัวขวานั่นน่ะ นั่นน่ะ คือค่าท่าโจมตี แบบที่หนึ่งนะคะ แบบปกติเนาะ ตบซ้ายตบขวานะคะ จังหวะตบอ่ะ คือจังหวะที่เรา ยิงเคาน์เตอร์ติดได้นะคะ กับถ้าอยู่ใกล้ๆเราอ่ะ มันจะรู้เลยว่าเราอยู่ข้างหน้า อ่าอีกตัวหนึ่งตะปบละ เอา จะเอานี้ละ ตะปบอีก หนึ่ง สอง สาม อ่า อยู่ห่างระยะไปหน่อย โอ้ยเสียดาย มันตะปบไปแล้วตะปบ ถอยมาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้นี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ตายตัวหนึ่งค่ะ ไปเก็บก่อน อ๋อ ไม่ตายยังไม่ตาย นึกว่าตาย แต่อีกตัวนึงย้ายที่ ผมพยายามอยู่ให้มันรวมกันนะคะ แล้วเราต้องดูสถานที่ด้วยนะ ถ้าข้างหลังเราติดนี่คือสวยเลย ตรงนี้จะเป็นตะปบมาข้างหน้านะคะ เออ หนึ่ง อ่า ตายไหม ต้องตายตัวเนี้ย ตัวนี้ตาย อ่า ขอดูหน่อยนะว่าเธอตายยังไง นี่นะคะ นี่คือเหล่า อ่า เจ้าสาวทั้งสี่ ไม่ใช่เจ้าสาวสิ เหมือนเป็น เหมือนเป็นนางรำอะไรประมาณอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็มี ตรงนี้เชือด โอ้ย ทุกคนก็วิ่งหนีค่ะ อ๋อ โดนแทงแล้ว อ๋อ โอ้ยน่าสงสาร ค่ะ และนี่คือสาเหตุของการตาบอดค่ะ เป็นภาพที่ ไม่แนะนำให้เด็กดูนะคะ เขาบอกว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่แบบ ไม่อยากให้เด็กดูเลยอะ แต่ว่า สำหรับผู้ใหญ่แล้ว นี่แหละค่ะ ทำให้ผีทุกตัวตาบอด เพราะว่า ผีที่ถือมีดเมื่อกี้นะคะ เอามีดสับที่ตาหมดเลยนะคะ เอาละขอหยุดตรงนี้แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค โอเค ไปต่อ โอ้ย ใช่ใช่ใช่ มีอีกตัวนึง แต่ตัวเดียวเอง แป๊บนึง โอเค มาต่อเลย ขอดู อ่า ขึ้นเป็นสีแดงแล้ว เนี่ยค่ะ มันจะแกล้งล้ม จะแกล้งล้ม มันอยู่ใกล้ๆเราไม่ยอมตะปบ แกล้งล้มอีก เพราะอะไร เพราะวงกลมสีแดง วงกลมมันได้สีแดงแล้ว มันเลยไม่ยอมตะปบเราสักทีค่ะ โอเค ยิง อ่า เรียบร้อยค่ะ ทันไหม โอเค โอเค ได้แล้ว นี่นะคะ ถ้าผีตัวไหนที่เราเคย ที่เราได้วิดีโออย่างเมื่อกี้ คือได้วิดีโอมาแล้ว เรา เราก็จะไม่ได้วิดีโอนั้นอีกนะคะ สามารถเข้าไปดูใน Ghost List ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่บนน้ำตกนะคะ น้ำตกไนแองการา อ๋อไม่ใช่ อ๋อฮะ ตายแล้ว อ้าย เธอ เธอ นิสัย โอ้ ล้ม รีบลุก รีบลุก ติดติด แต่ไม่เป็นไรผีตัวนี้จะชอบตกข้างหน้าเรา หนึ่ง สอง สองคอมเอง สองคอมโบ เราพยายามไม่ให้มันครบห้า ไม่เอาหัวก็เอาเท้าอะ เพราะว่าห้ามันจะกลายเป็นแบบนี้เลยมันไปต่อไม่ได้ เห็นไหมคะ มันกระโดด มันกระเด็นไปไกลอ่ะ ตายไป ยัง ยัง ไม่ ไม่เห็นวงกลมก็เลยนึกว่าตายแล้ว โอเคขยับเข้ามาอีกนิด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ทัน โอ้โห ชิวเฉียด ตกมาแล้ว ไกลไปอ่ะ เราจะถอยไปไกลไปทำไม ยังไงมันก็มาตกลงมาอยู่ข้างหน้าเราอยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นผีตัวแม่อะ ผีที่ทำให้มันตายอ่ะ ผีกระโดดฆ่าตัวตายอีกตัวนึงอ่ะ น่ากลัวกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะตกใส่หัวเราเลย อันนี้ยังดีที่ว่า ตกข้างหน้าเราอ่ะ ไม่ทัน แต่เธอกำลังจะตกลงมา โบะ ไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ Shadow Reading กินยานี่ เกือบไปนะ เกือบลืมกินยา Shadow Reading เดี๋ยวขอดูอะไรนิดนึงนะคะ ดูอะไรนิดนึง ดูว่ามีเหตุการณ์ไหม อ๋อ โอเค ไม่มีเหตุการณ์ค่ะ คือระหว่างทางชอบไอ้ Shadow Reading บางทีมันไปแวะที่นั่นที แวะที่นี่ทีเหมือน อี พี สองนะคะ ที่ว่าไปแวะที่อะไรนะ บ้านตุ๊กตาค่ะ เอาล่ะ อันนี้เป็นทางแยกนะคะ ทางซ้ายนี่จะจะเป็นทางตันนะคะ จำได้ไหมเอ่ย ตอนบทที่สองเนาะ ทางตัน ส่วนอันนี้ก็คือทางที่ เราต้องลอดไปนะคะ แต่เราจะขอแวะนิดนึง แวะเก็บฟิล์มหน่อย โอเคค่ะ เพื่อนๆเราขอหยุดการ อ่า บทที่สี่นะคะ จุดหนึ่งไว้ที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยววัน อ่า วันพรุ่งนี้เนาะ ผมจะลง สี่จุดสอง นะคะ เราจะลอดเข้าไปในป่าแล้ว เราอยากจะรู้ว่าในป่ามีอะไรนะคะ ยังไงเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้พี่นพด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ เราจะช่วยฮารุกะได้ไหม และฮารุกะ ยังเป็นคนหรือว่าเป็นผี ในเมื่อฟูยุฮิตอนแรกเป็นคน และสุดท้ายก็ตายกลายเป็นผี จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ โอเคค่ะ เพื่อนๆ เจอกันในบทที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ อ่ะ สี่จุดสอง